สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่ก็มาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ สิบ เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับมาดูฮานอยพิเศษเนาะพิเศษผลออกตัวสีแดงข้างล่างนะครับออกหกหกศูนย์หกเจ็ดนะครับหกหกศูนย์หกเจ็ด ก็ถือว่าวันนี้ เด็กเด่นผมหลุดเนาะหลุดไปแต้มหนึ่ง นะครับ ก็มีเจ็ดมีเก้า แต่เลขเด่นผมหลุดนะครับตัวประกบเจ็ดกับเก้า เนี่ยชุดเจ็ดเน้นให้ห้าเจ็ดออกหกเจ็ด กลับไปกันต่อที่ปกตินะครับปกติเลขเด่นให้หกกับเก้า นะครับหกกับเก้า ก็เจาะไม่เข้าเนาะนะครับ ก็เข้าที่เลขหกใครนำหกไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับตัวเน้นเนาะ นะครับมันออกหก แปดหก ผมจับได้เห็นได้เอได้ทั้งหกเจ็ดทั้ง หกเก้าออกแปดหก นะครับ ตัวประกบก็ยัง ขาดเลขแปดนะครับขาดเลขแปด สามเข้าไปอยู่ข้างล่างจับให้หกสาม กลับไปกันต่อที่ วี ไอ พี วี ไอ พี ผมให้ที่สองกับห้าเลขเด่น วันนี้ไม่เข้าโลดนะครับตัวเน้นไปเข้าเลขวิ่งอย่างเดียว นะครับเข้าเลขวิ่งอย่างเดียว ขอออกสองเก้าหนึ่ง สามหนึ่ง แต่สองเก้าผมก็จับให้นะครับเห็นไหม สองเก้า แต่มันไปอยู่ข้างหน้ามันไม่เข้าข้างหลังนะครับมัน มันอาเสียดายเนาะนะครับมัน เนี่ยสามตัวมันก็จับ เก้าสองห้า แต่มันไม่เข้าห้าไอเลขห้ามันเข้าเลขหนึ่งนะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางเข้า วิ่งโลด ปกตินะครับเลขหก ส่วน วี ไอ พี เข้าวิ่งอย่างเดียวเลขสองนะครับพิเศษหลุดนะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับใครนำไปวิ่งไปลูดวันนี้ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดเข้านะครับเข้าทั้ง ทั้งสองแนวทางเลยเนาะทั้งกิจกาเลยนะครับ เลขเจ็ดเข้ากาชาดนะครับออกเจ็ดห้าบนนะครับเจ็ดเจ็ดห้า ส่วนเลขเก้าออกฮานอยเฉพาะกิจนะครับออก เก้าสี่สี่เก้า เก้าสี่เนาะเก้าสี่ล่างนะครับก็มาทั้งสองตัว นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด ครับเรามาดู พิเศษสามนอยเรานะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ พิเศษนะครับมีไหมครับเลขเจ็ด ออกหกเจ็ดมีนะครับใครนำเจ็ดไปวิ่งไปลูดตัวเน้นด้วยนะครับเข้าพิเศษนะครับเลขเจ็ด กลับมาดูที่ ปกตินะครับก็กลับหัวเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ แต้มรวม มันกลับหัวเนี่ยเลขเก้านะ <laughs> มันก็ให้นะติดเก้าอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ <coughs> มันเข้าเลขหกเนาะ ก็เข้าในรอบนะครับ ก็มาดู วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ใครนำเก้าไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ ก็ถือว่าเข้าเลขเก้า สำหรับแต้มรวม แต้มรวมก็โหลดพิเศษอย่างเอปกติอย่างเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเข้าหมดเนาะพิเศษ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเจ็ดเก้าเข้าหมดเลยนะครับ ก็มาหลุดปกติแค่ทางเดียวเนาะนะครับ สำหรับแต้มรวมนะครับเรามาดูชุดวิน ชุดวิน สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับก็สามารถเอาไปวินได้ทั้งสามน้อยเนาะ บางท่านอาจจะเอาไปวิน เฉพาะกิจด้วยก็ได้เนาะเฉพาะกิจกาชาดแต่ว่าเข้ากาชาดนะครับห้าเจ็ดนะครับ ส่วนจิตไม่เข้าเนาะเพราะว่าจิตมันเข้าเก้าสี่มันมีเก้าแต่ไม่มีเลขสี่นะครับ เรามาดู พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับมีไหมครับหกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดมีนะครับหกกับเจ็ด ก็มาตรงๆนะครับหกเจ็ด สำหรับชุดวิน ตัวต่อไปครับ แปดหกสามหนึ่งมีไหมครับแปดหกกับสามหนึ่งไม่มีเนาะมีเลขหกเลขหนึ่งแต่ว่าไม่มีเลขแปดกับเลขสาม ก็หลุดไปนะครับสำหรับปกติ ชุดวินนะครับ เรามาดู วี ไอ พี วี ไอ พี เข้าไหมครับ วี ไอ พี เข้าที่ เก้าหนึ่ง นะครับเข้าที่ เก้าหนึ่ง แล้วก็สามตัวแตกนะครับก็มาตรงๆเลยชุดวินนะครับ สอง เก้าหนึ่ง ก็เข้าที่ วี ไอ พี นะครับก็มาตรงๆเลยเนาะนะครับ สอง เก้า หนึ่ง นะครับสามตัว กับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับเอาไปวินสองตัวแล้วก็สามตัวเนาะก็ถือว่าเข้า สามตัววันนี้สามตัวตรงเลยถ้าใครวิน วี ไอ พี นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับแนวทางไหนหลุดเนาะผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่ว่า และอีกอย่างมันแยกรอบแต่ละรอบนะครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับแต่ส่วนใหญ่แนวทางของผมผม คิดว่ามันโอกาสหลุด ถ้าใครเล่นเล่น เลขวิ่งนะโอกาสหลุดน้อยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทาง วันที่สิบเอ็ด ครับ วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองเอ้ยเดือนสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้เรามาดูฮานอยพิเศษ พิเศษผมให้เด่นที่ เด่นที่เลขหนึ่งกับเลขสี่ ก็จับให้สามชุดเนาะนะครับผมเน้นให้ที่ เลขหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แบบหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สามตัวผมจับให้สองชุดวันนี้นะครับ ก็แปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ แปดหนึ่งสี่ สองชุดนะครับสำหรับพิเศษนะครับ เน้นในที่เลขหนึ่ง ถามว่าวันนี้ผมชอบผมชอบตัวไหนผมชอบหนึ่งเจ็ดนะครับวันนี้ ชอบหนึ่งเจ็ด กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ ก็ถือว่าวัน วันที่สิบหลุดเนาะเพราะว่าวันที่เก้าวันที่แปดกับวันที่เก้ามันเข้ามาสองวันติดเลยนะครับสำหรับฮานอยปกติ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ ก็เข้าสองวันนะครับ วันแรกวันที่อะไรวันที่ วันที่เก้านะครับก็เข้าที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ก็เข้าที่ เข้าเมื่อวาน วันที่สิบผมก็ไม่ได้เช็คดู นะครับ ก็น่าจะเป็นห้าแปดใช่ไหม หรือว่าอะไร ครับก็ถือว่าเข้าสองวันนะครับสำหรับปกตินะครับก็มันหลุดวันที่สิบนะครับ มาตามกันต่อมันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับสำหรับปกติ วันนี้เลขเด่น เลขเด่นยังยังติดตัวชุดเดิมอยู่ยังติดตัวเดิมอยู่นะครับ ผมให้หกกับเก้าเนาะมันเข้าหกวันนี้ผมให้สองกับหก ก็เน้นหกเหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่หกเจ็ด หกสาม แล้วก็หกสอง สามตัวผมให้ที่ ห้าหกสาม แล้วก็สามหกเจ็ด ก็ตัวที่ชอบที่สุดก็หกสามเนาะ ที่เลขหก กลับไปกันต่อที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี วันนี้ให้เลขเด่น วันนี้ที่สามกับแปดนะครับ ผมเน้นในที่เลขสาม ก็เจาะให้สามชุดเหมือนกัน สามสอง สามสี่ สามหก สามตัวผมให้ที่ แปดสามสี่ แล้วก็เจ็ดสามสี่ ก็ตัวที่ชอบก็ติดชุดสาม สี่ก็ตัวนี้นะครับเลขเด่น ให้ที่เลขสาม ต่อมาผมชอบวันนี้ผมชอบตัวไหนมีโอกาสมาทั้งสองตัวเลยนะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับวันนี้ให้รูด วันนี้ผมให้รูดที่ ตัวไหนวันนี้ ไปที่หนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามมีไหมตัวที่ผมเน้นนะครับติดที่ วี ไอ พี กับพิเศษนะครับ ส่วนเลขเบิ้ล ก็ได้ที่เลขหนึ่งหนึ่ง สามสาม สามสาม ชุดหนึ่ง เลขกำลังวัน เลขเก้านะครับก็ระวังเก้าเก้า เรามาดูชุดวินนะครับ ครับสำหรับแต้มรวมสามน้อยนะครับก็สามารถเอาไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ เล่นอยู่หรือนำไปใช้นะครับ เรามาดู ชุดวินสามน้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี เลขเด่นพิเศษนะครับหนึ่งสี่ ปกติสองหก ทีนี้สามแปด ก็ตัวนี้ได้หนึ่งกับสามมีแล้วนะครับวันนี้ได้ชุดวินหกตัวนะครับ วันนี้ถามว่าชอบจุดไหนผมชอบเลขหนึ่งนะครับวันนี้ ก็มีโอกาสมาทั้งสองตัวนะครับแต่ว่าผมคิดว่าหนึ่งมันน่าจะมาก่อน เพราะว่า พิเศษมันติดเลขหนึ่งนะครับ วี ไอ พี ติดเลขสาม ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ